อิหยังพี่น้อง ร้องไปจ่มไปกับแมวสิได้อีหยัง สิได้จักเพลงบ่พี่น้อง เบิ่งแมวจ้อง เบิ่งแมวจ้อง แมวก็จ้อง จ้อง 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 จ้องแต่สิมาปิดกล้องข่อย ก็สิได้จักเพลงบ่ สิได้จักเพลงบ่ เจ้าคิดว่าสิได้จักเพลงบ่ คิดว่าสิได้จักเพลงบ่ จ่มไปร้องไป สิได้จักเพลง สิได้จักคลิปบ่ สิได้จักคลิปบ่ จ่มไปร้องไปกับแมว อีฟ พีระดา ชาแนล ร้องไปจ่มไป ร้องไปจ่มไป สิเฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้ สิได้บ่คลิป สิได้บ่คลิป ร้อง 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 นั่น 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 เห็นบ่ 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 มันตก เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย ร้องไปจ่มไปก็ตก ตก ตก เห็นบ่ เห็นบ่ ร้องไปจ่มไปก็ตก เห็นบ่ เห็นบ่ โตยโสดพร้อมคบพร้อมลบกับแฟนเก่าเธอ คันน้องพร้อมหัวใจอ้ายก็พร้อมเสมอ หากบ่จริงจังคบเล่นๆ ก็ได้นะเธอ หากอ้ายได้น้องได้เป็นแฟนน้อง อ้ายสิดูแลเจ้ารับรองบ่ไปไส เคยตั๋วเคยสัวเคยหลายใจ ก็สิหยุดไว้หม่องนี้ นี่ล่ะพี่น้อง ร้องไปจ่มไปก็สิได้ท่อนเดียว ท่อนฮุกประมาณนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ อีหล่ะ โตยโสดพร้อมคบพร้อมลบกับแฟนเก่าเธอ คันน้องพร้อมหัวใจอ้ายก็พร้อมเสมอ หากบ่จริงจังคบเล่นๆ ก็ได้นะเธอ อ้ายก็บ่ฮู้ว่าอ้ายจะอยู่ได้ฮอดมื้อใด อ้ายย้านมื้อนี้อ้ายตาย คงเสียดาย ถ้าบ่ได้บอกความในใจที่มี ว่าซั่น <laughs> ถ่ายแมวข่อยก็สิม่วนกว่าเด้อพี่น้อง ร้องไปจ่มไปและแมวแมว ร้องไปจ่มไปและแมวแมว แมวแมวข่อยก็สิ โอ้โห สงสัย สงสัย นุชเฮ็ดหยัง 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 นี่สิเป็น EP แรก EP แรกของเฮาพี่น้อง EP แรกของเฮาก็สิเป็นแนวนี้ ก็สิเฮ็ดดีๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก็สิเบิ่งก่อน สิเป็นจั่งใด เบิ่ง ร้องไปจ่มไปกับแมว ร้องไปจ่มไปกับแมว อ้ายย้านมื้อนี้อ้ายตาย มันก็สิมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่แม่นมีแต่เพลงเก่าเด้อพี่น้อง ก็สิมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆ ก็สิเปลี่ยนมุมถ่าย อันร้องไป ร้องไปจ่มไปกับแมวอยู่เรื่อยๆ ก็สิเปลี่ยนมุมไปเรื่อย ร้องไปจ่มไปกับอีฟ พีระดาโปกฮาไปเรื่อย ได้จักเพลงสองเพลง ได้จักคลิปสองคลิปจั่งซั้น ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับแมวพี่น้องจ๋า แมว แมวจ๋าแมว แมวจ๋าแมว แมว แมวอยู่ไส แมว แมวอยู่ไหน แมว แมวอยู่ไหน แมวอยู่ไหน แมว แมวอยู่ไหน แมว โอ้ my god โอ้ my god แมวอยู่ไส แมว แมว แมวอยู่ไส เห็นแมวบ่เมื่อกี้